ตอนนี้น้องอยู่ที่เกาะล้านเนาะทุกคนเนาะช่วงนี้เห็น9 โมงเช้าเลยพี่น้องแต่ว่าฮ้อนฮ้อนเนาะ
รถ
คนนี้คนมา สลามบ่ อันนี้เป็นตัวสลามบ่ คือสลามเลย ซึ่งอาหารนี้เนาะก็ถือว่าราคาสูงสำหรับน้องเนาะเพราะว่าน้องก็อยู่ลาวเนาะด้วยค่าเงินบาทเนี่ยเนาะทุกคนเนาะ กะสั่งมานี่ก็3-4อย่างเนาะแต่บ่ไปอ้าม สวัสดีค่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้น้องอยู่ที่เกาะล้านเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองหาของกินกันเนาะรู้สึกว่าหิวแล้วเนาะช่วงนี้เห็น9 โมงเช้าเลยพี่น้องแต่ว่าฮ้อนฮ้อนเนาะ
รถ
คนนี้คนมา ฮ้อนแฮงเนาะทุกคนเนาะแล้วก็คนก็หลายเด้เพราะว่าทัวร์จีนก็ลงพร้อมเนาะทุกคนเนาะอยู่เดินเนาะ สาวๆขาวๆเต็มเลยเนาะบ่กล้าไปใกล้เนาะเพราะว่าสีผิวมันจะตัดกันเนาะอะ แล้วน้องก็มาสะดุดตากับร้านอาหารทะเลตัวนี้เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะว่าเพิ่นมีหยังแน่ ปูม้าปูม้าเป็นๆเลยเนาะอยู่บ้านน้องมีแต่แบบปูฟิตนะทุกคนมันแช่แข็งแล้วเนาะแต่วันนี้เพิ่นยังเป็นปูแล้วก็เอ้ยอันนี้ปลาอย่างทุกคนสีแบบมัน ออกฟ้าๆนะทุกคนนี่นะงามเว้ย สลามบ่ อันนี้เป็นตัวสลามบ่ คือสลามเลย นี่นะ คือมันจะมีคีอันนี้พร้อมนะทุกคนเนาะ ไม่รู้ว่ามันขายเท่าใดเนาะ แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยปลากระลังว่ะหอยปลากระลังบ่ทุกคน เขาเรียกอะไรคะทุกคนคอมเมนต์บอกน้องแน่
ไปไป
อันเดี๋ยวเขาไปหากินเอียงที่มันแบบ ราคาย่อมเยาดีกว่าเนาะไปเดี๋ยวไปเลาะตืมทุกคนมานี่นะทุกคนบางมื้อน้องก็ขี่รถจักรเลาะเนาะไปสถานที่ต่างๆอะนะบางเทื่อหันก็หลงเลน ขี่แบบสลับเลนแล้วก็แบบอ๋อ คือมาทางเดียวกันก็เลยคือได้เออเนาะบ่แม่นหลงแล้วว่าก็เลยชิดซ้ายชิดขวาเนาะทุกคนเนาะก็ยังปรับโตบ่ค่อยได้เทื่อเนาะก็สิมีหลงๆลืมๆแหน่จักหน่อยจักอย่างแหน่ขี่รถจักรแหน่เนาะสลับด้าน โอ้ยก็ย้านเพิ่นฮ้ายอยู่ปานนั้นเนาะแต่ว่าอยู่นี่เพิ่นก็ใจดีเนาะเพิ่นก็บ่ได้ฮ้ายหยังเพิ่นก็หัวใส่แล้วก็หีบหลีกเนาะก็เลยว่าเออปลอดภัยไปได้หลายมื้อเติบแล้ว <laughs> เนาะไปเดี๋ยวเราไปหาแนวกินตืมเนาะทุกคนเนาะ จะในแดดอ่อนๆยามมื้อแลงนี่สิพาเลาะเบิ่งทะเลก่อนทะเลขาวๆทุกคน นี่เนาะโอ้โหสาวสวยงาม โอ้ทุกคนเจอแล้วฮั่น ต้องเป็นฮ้านนี้ต้องเหมาะกับเราแหละเนาะมีปิ้งไก่พร้อมอิหยังตำบักหุ่งพร้อมเนาะไปเข้าไปเบิ่งกันตืม อา
ได้สั่งส้มตำหรือยังครับ อ๋อ
พี่คะ กุ้งขายไม้เท่าไรคะ นี่ กุ้งพันไม้ละ100 บาทเนาะทุกคนเนาะได้5ตัวตัวละ20 บาทเด้ แล้วก็มีปิ้งไก่นำ โอ้โฮ ปีกกลาง ส้มตำน่าอร่อยมากเลย โอเคเนาะเดี๋ยวเราสิจัดร้านนี้แหละเนาะเดี๋ยวขอเลือกอาหารตื่มก่อนเนาะไปเดี๋ยวไปหาบ่อนนั่งกันทุกคน เนาะทุกคนเนาะตอนนี้อาหารเราก็ได้แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าสั่งหยังมากินแหน่แท้ นี่เลยเนาะมากินข้าวกับไอ้อามเนาะทุกคนเนาะ ก็ต้องเป็นร้านนี้เท่านั้นเนาะแบบตำบักหุ่งแซ่บๆนัวๆเนาะว้ายเนาะแล้วก็จะมีจืนไข่แล้วก็ไก่ย่างเนาะแล้วก็ปิ้งกุ้งขอบคุณค่ะ ซึ่งอาหารนี้เนาะก็ถือว่าราคาสูงสำหรับน้องเนาะเพราะว่าน้องก็อยู่ลาวเนาะด้วยค่าเงินบาทเนี่ยเนาะทุกคนเนาะ ก็สั่งมานี่ก็3-4อย่างเนาะอะมากินข้าวกันเลยดีกว่าไป มาค่ะทุกคนมากินข้าวกันเด้อ
คิดว่าอยู่ลาวแซ่บแซ่บกว่า
เนาะ เป็นไงอามแซ่บบ่
แซ่บหลาย
แซ่บหลายเพิ่นบอกว่าจ้ำ
แซ่บหลาย
กัน นี
มาเย่อะมาเยอะกินก่อน
อืม ข้าวเหนียวกับตำบักหุ่งเข้ากัน
ม่วนบ่คนงามไทยๆม่วนหลาย ม่วนและฮ้อน ม่วนและฮ้อนมากค่ะ
แซ่บเด้
อากาศเย็นนี้มารถมาค่ะมากินข้าวนำกันค่ะ อยู่ลาวเราฝนตกหรือยังคะ <chuckles> ขอให้ฝนตกค่ะ แล้วก็ยาวบอกมาหลายคน
คือร้านอาหารอยู่เกาะล้านนะทุกคนเนาะมีหลากหลายร้านให้เลือกเลยนะ เป็นอาหารซีฟูดก็มีอาหารอีสานบ้านเราซี้นี่ก็มีหลายเนาะแล้วก็รู้สึกว่ารถจักรเพิ่นให้เช่านะ
ป้าจะบอกเพิ่นเอา
หลากหลายเจ้าหลากหลายคันเลยเนาะแต่ก็
เมื่อวานนี้บ่เผ็ด
ที่ผ่านมาเราก็ได้ไปเลาะเนาะก็ได้คันงามเติบเนาะอยู่นี่ก็ส่วนหลายรู้สึกว่าเพิ่นจะเป็นแบบรถ PI เขาใช้รถเป็นออโต้เป็นส่วนใหญ่เนาะ แซ่บบ่เจ๊
แซ่บสุดๆเลย
นักเลงลาบแป้งนัวเนาะจากสปป.ลาว
แต่มันบ่นัวพอปานใดเนาะ
ยังบ่นัวปานใดเนาะเอาผงเอาแป้งนัวมาโคๆใส่ตึมคือสิคักเนาะเอื้อยเนาะ
ต้องนัวกันอีก แม่น แม่นแล้ว ถ้าอยากแซ่บต้อง
<chuckles> อืม
ชื่นไข่ก็แซ่บดีค่ะ เว้าไทยเทื่อใดโป๊ะตลอด เอื้อยก็หัวผู้เดียวเบิ่งน้องหัว <laughs> โป๊ะ acting แบบเว้าไทย แล้วก็หลงคนลาวตลอดบ่ต้องหัวบ่ต้องหัวมานี่ มีเรื่องบ่ต้องหัวหลายอันเลย <laughs> อากาศร้อนบ่อยู่ไทยโคตรร้อน ร้อนกว่าอยู่บ้านเรา บ้านเราปานเบอร์ซี่อัน ปานเบอร์ซี่ฝนตกค่ะ <laughs> ไม่ให้ฝนตกค่ะ กรมอุตุนิยมแจ้งเตือนว่าฝนสิตก ท่ามา3มื้อแล้วยังบ่ตก ความร้อนฟ้าจังขึ้นนี่ แม่นบ่
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วเนาะอาหารอยู่เต็มโต๊ะนี่ก็เบิดแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันเนาะว่ามื้อนี้คาบนี้เนาะเราจะกินเบิดเท่าใดไล่เงินแน่จ้าอุ๊ยคิดเงินหน่อยค่ะ
คิดตั้งหน่อยครับ
คิดตังค์หน่อยค่ะโอ๊ยเว้าก็บ่ถูกไล่เงินแน่จ้าว่าซั่น
นี่แหละส่วนหลายมันจะแค่แรดออกมาตลอดนะ
โดย
มันจะมาเคล็ดเล็ดออกมานะคะ
บางเทื่อก็อยากเว้าไทยปนลาวแหน่จักหน่อยเด้อ อุ๊ยเอ้ยอามเสียดายไข่ถ้ากินบ่หมด
กินไหม
ซ้ำก่อนเด้ออยู่นี่เพิ่นจะกินกับซอสแบบนี้
ไข่แห้งๆตัวนะ
ซอส เออ
มันน่าจะเป็นย้อนว่าอยู่เนี่ยต่างชาติมาหลายต่างชาติเขาเจ้าจะกินแบบว่าจะเป็นซอสทุกอย่างทุกอย่างมันจะมาเป็นซอสมายองเนสบอกอย่างสบายเสียนะ
แต่ว่าเขากินกับตำบักหุ่งเลย
แต่ว่าต่างชาติคือสิบ่กินดิบแบบนี้นะ
กินนี่เขานี่ได้ต่างชาตินะ <laughs> เขาต่างชาติเขาจะต่างชาตินะ
ตอนนี้กำลังแบบเพิ่นคิดเงินให้อยู่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าสิออกคนละเท่าใดแซ่บบ่เอ้ยอาม
<laughs> แซ่บแซ่บ
เล็มมะพร้าวก่อนเสียดายเนาะนวลเนาะคือหน่วยหนึ่งนี่ประมาณเท่าใดเอ้ยอาม
60
โอ้
ถ้าเราซื้อกรุงเทพแต่ว่าอยู่นี่น่าจะประมาณ100บางทีต้องทาห่างก่อน
นะครับประชาก็80
ถ้าบ่เท่ากับ80ไปเราซื้อกรุงเทพอย่างละ50-60
เนาะ
บาทเท่านั้นแต่อยู่นี่เมืองท่องเที่ยวเนาะมันต้องราคาขึ้นหน่อยหน่อย
กินมะพร้าวด้วยกันค่ะ คิดตังค์ให้หน่อยนะคะ
นวดบอก นวดบอกพร้าวแซ่บมากเลยค่ะ <laughs> นวดบอกพร้าวแซ่บมากเลยค่ะ
ลูกค้านะเต็มหน้าห้านเลย
มีอะไรบ้างจ๊ะบอกหน่อยนะจ๊ะ
อ่ะ มะพร้าว2ลูกค่ะ
ข้าวสองลูก500 1เอาสองลูก100จ้ะลูกละ 50 บาท
มะพร้าวลูก 50โอเคค่ะแล้วก็
กุ้ง
กุ้ง 1ไม้
อง หนึ่งไม้100จ้ะ
ไก่สาม
แล้วก็ไก่ 3ไม้
ไข่สามไม้เนาะ90
ไข่
ไข่เจียว
ไข่เจียวธรรมดา100
ส้มตำปูปลาร้า
ส้มตำค่ะ
70 บาท
โค้กหนึ่งขวด
30
เป็น
มีข้าว
แล้วก็
ข้าว
เหนียว
เหนียวหนึ่ง
กี่ห่อจ๊ะ
ห่อเดียวค่ะ
ห่อเดียว 10 บาทมีกระเป๋ากี่จาน
และข้าวเปล่า
3
3 60 560จ้ะ
เอาแล้ว
เนาะกินไปวันนี้หมด560 บาทเนาะทุกคนเนาะ ขอยืมเครื่องคิดเลขหน่อยนะคะ
ได้จ้ะ
เดี๋ยวลองคิดเป็นเงินลาวอยู่เนาะทุกคนเนาะ ลองคิดเป็นเงินลาวดู
จ่ายเขาเลย เพราะว่าเขาเจ้าฟ้าวเขาเจ้าฟ้าว
อ่ะ
280,000ค่ะ เป็นเงินกีบเลย กะจบไปแล้วเนาะกับข้าวคาบมื้อนี้เนาะ3คนเนาะหมด500กว่าบาท <laughs> อ่ะก็สิได้เดินทางต่อนะทุกเนาะเกี่ยมไปลิ้นไปเที่ยวจะไปไสนั้นก็ขอฝากติดตามเนาะไอ้อามเนาะ
จ้ะ พูดไทยแล้วเดี๋ยวนี้นะคะ พูดไทยและพูดมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ที่จริงอาหารก็บ่ได้แพงหลายนะทุกคนเนาะกับราคา
โอเคอยู่ค่ะ
แบบ อยู่โอเคอยู่เนาะเอ้ยเนาะ <laughs> หลังจากกินข้าวแล้วเนาะเราก็สิพากันมาย่างเลาะเบิ่งชายหาดกันตื่มเล็กๆน้อยๆกันก่อนเนาะคือ อยู่นี่แบบเขาเจ้าลิ้นได้เนาะ แบบนะอากาศแบบ
อากาศร้อน
อืม แม่
อาบน้ำใจ
ถึงอากาศจะร้อนเนาะทุกคนเนาะแต่ก็ มีลมวอยๆเนาะแล้วก็อากาศแบบนี่มันก็จะเป็นแบบสาวๆลมปลิววิ่งว่องวิ่งว่องแต่ว่าบ่ไหวเนาะทุกคนเนาะมานี่หลายมื้อแล้วรู้สึกว่ากำเข้ากำเข้าก็สิเอาไว้ลิ้นมื้อแลงกันดีกว่าเนาะตอนนี้ก็ให้ สาวๆผิวขาวๆเพิ่นอาบแดดไปก่อนเนาะนี่ทุกคนโอ้ยตาแพงเด้ตะมุตะมินี่ๆกลุ่มนี้นี่เอ้ยอามเอ้ยอามคือบ่นุ่งชุดลอยน้ำแบบเพิ่นแน่
สวย โอ้ยบ่ไหว บ่ไหวจะเคลียร์
เดี๋ยวพามาย่างเลาะเบิ่งสาวๆเพิ่นลิ้นน้ำกันเนาะทุกคนเนาะน
สาวี่จีนมีแต่คนงามๆ
เนาะ การท่องเที่ยวไทยคึกคืนมากเลยค่ะทุกคนคนเต็มเลยค่ะ ตอนนี้ก็ตายีเติบหนึ่งแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวก็จะได้พากันเปลี่ยนกันถ่ายรูปกันกับไอ้อามเนาะ <laughs> เดี๋ยวเอารูปไปต้อนไปฝากอยู่ Facebook ด้วยทุกคนเนอะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะที่ว่าติดตามดูคลิปพวกเราจนจบนะคะ ทุกคนนะจะไปไหนต่อก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดไลค์กด
หัวแน่
subscribe ให้พวกเราเด้อ
กดไลค์ให้น้องพุทธสอนหน่อยเด้อ